ทุกคนตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดของวันอาทิตย์ค่ะทุกคนจ๋า ขายแบบว่าสากกะเบือยันเรือรบถั่วพงถั่วพลูสะเดา ก็ขายนี่ฮะ ขนมยาขนมจีนน้ำยา ปักใต้จะอร่อยมากเขาจะใส่ส้มแขกทุกคนจ๋าใครไม่เคยกินเนี่ยเสียดายจังเลยนี่ลูกมะม่วงหาว ของเยอะมากซื้อไม่ถูกเลยทุกคน ของกินของใช้ทั้งนั้นเลยทุกวันอาทิตย์ค่ะตรงฝั่งนี้นะฝั่งตรงข้ามกับตลาดนัดหาดใหญ่ในจ้ะ ไข่ต๊อกเป็นยังไงไข่ต๊อก ตอนนี้ไข่ต๊อก ขนมครกสิงคโปร์ นะ จำได้เมื่อวันก่อนนะซื้อขนมพิมพ์ขนมที่ทำด้วยน้ำตาลโตนดอะแต่มันไม่อร่อยอะทุกคนมันเหมือนกับเขาไม่ถึงน้ำตาลโตนดนะ3 ชิ้น25นะไม่ได้20แล้วนะจ๊ะสมัยเนี้ยเดี๋ยวนี้3 ชิ้น25จ้ะถั่วลันตาน่ากินนะ นี่ค่ะทุกคนจ๋า อันนี้แค่บางส่วนนะ เนี่ยถ้าเกิดน้องต้นข้าวมาเล่นคอนเสิร์ต FC น้องต้นข้าวมาหาดใหญ่นะไลน์มาถามทักทายได้นะว่าจะไปพักที่ไหน ซื้ออะไรตลาดนัดอยู่ตรงไหนไหว้พระนอนที่สวยที่สุด วัดหาดใหญ่ในอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยฮะ เราส่งเสริมการท่องเที่ยวอยากให้น้องต้นข้าวมาเปิดคอนเสิร์ตที่หาดใหญ่ นะฮะ รับรองค่ะคุ้มแน่นอนนี่ไงขนมปังใส่น้ำตาลโตนดแบบนี้ก็อร่อยมาก นะ กะละแมงกะละแมข้าวยำก็มีจ้ะ ข้าวยำปักใต้นี่ไงเครื่องข้าวยำ เครื่องข้าวยำ ขนมจ้างเขาเรียกขนมจางนี่ขนมจ้างเหมือนบะจ่างบ้านเราทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้จ้ะเคยกินไหมถามจริงๆเคยกินไหม อืม เคยกินไหม เห็นไหมของอร่อยๆดีๆทั้งนั้นเลยทุกคนหายากที่ตลาดนัดที่อื่นอาจจะไม่มี ครบเครื่องแบบนี้นะ อ่านี่ค่ะข้าวเหนียวเหลืองก็มีนะ
หน้าสังขยากับกุ้ง
หน้ากุ้งก็มี
สองห่อ
หน้าปลาหน้ากุ้ง ว้ายแกงเหลืองน่ากินมาก แกงไตปลา ผักขมก็มีจ้ะ ว้ายเราเจอน้องต้นข้าวทุกคน
ลืมส้มโอว่าหวาน จับใจ ทำดีนะหรือจึงคิด ชมเอา ว่าหวานจับใจ นครชัยศรี ท่านลืมมันแล้วหรือไร ไปเพลินสามพรานเมืองใหม่ ดูหรือใจไม่มีแน่นอ พี่ ทบทวนใครครวนสิพี่ เราเคยรักภักดี ฝากไมตรีรักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองพี่เคยหลับนอน
วันนี้น้องก็จัดเต็มมาก
โปรดลองดูความหลัง
จัดเต็มกว่าทุกเวทีค่ะทุกคนนี่
นะ
เนี่ยขนมพิมพ์ที่เราซื้อคราวที่แล้วจำได้ไหม?